เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้เรายังอยู่ในป่าอีกมื้อนี้ แต่ว่าตอนเช้าๆเราไปหายามกลับก่อน เราใส่ได้มื้อวาน แบบนี้แหละบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง การหาอยู่หากินเป็นชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ได้หรือบ่ได้ก็ปัญหาหนึ่งอีก เราก็เลาะมาไกลเติบพี่น้อง <laughs> ย่างบ่ได้เจ็บหัวเข่าพี่น้องโอ้ยตายแล้ว แล้วเลาะยามกลับ ต้องขออนุญาตพี่น้องเด้อ นี่หมอนนี่เจ็บเลยพี่น้อง กินยาก็ยังบ่เซาพี่น้อง เวลาเขาย่างไปแล้วมันคัดไปก็บ่ได้ คันเราได้พักผ่อนประมาณสิบนาทีหรือสามนาทีย่างได้อีก อันอื่นแข็งแห้งหมดพี่น้องเอ้ยมีแต่พวกเข่าคนแหละ <laughs> โอ้ตายตาย เริ่มจะเข้าป่าบ่ได้เลยพี่น้องเป็นแบบสิ <laughs> เข้าบ่เปิดก็เลาะยามกลับอยู่ลุม เฮาก็ยามกลับได้สิหาหลังยังบ่ถึกอยู่ เอ้าเจ็บก็อดสาไปพี่น้อง โอ้ถึงหนูหวายพี่น้อง หนูหวายตัวบักใหญ่หนูหวายมัน ตัวดึง แสดงว่ามาเลยพี่น้อง หากยามเนี่ยหกเจ็ดหลัง ถึงหนูหวายเลย เขารอมายังล่างชุดท้ายพี่น้องเขาย่ามพอดีถือกระหอก แสดงว่าเฮงเติบไปพี่น้อง นี่ มาใส่วาน ใส่พอดีถือกระหอกเลย สำคัญเขาใส่ตามคอนนี่พี่น้องเห็นป่ะกระหอกตัวบักใหญ่ ใส่ตามคอนนะถึกมันไต่ตามคอน โอ้ ลังสุดท้ายเลยพี่น้องพอดี <laughs> โอ้ยอมรับอยู่ กันใส่ลายๆลังในคอนนี่ก็จะถืออยู่สุดหนาก่อน เอาถือว่ามานอยู่พี่น้องแล้วทางโน้นทางกระหอกสิได้ เลาะกับบอลมาแล้วมาเลย อ่ะเอาก็มาหอนบอลพูด เราเปิดก็มากก่อน มาอยู่บ่
มันอยู่มันอยู่ นกตัวหนึ่งหนูซีโต
นก นกยังเลยนกอินทรีบ่หรือนกยูง
โอ้นกกระจุก
นกกระจอกเทศบ่ <laughs> เออ โอ้บักใหญ่โนวาจะได้เนาะ อ้าตัวเก่งเลยบ่เปิบมาอ้าตัวมาเลยเพิ่นน่ะ เอ้ากินหวายแหละ
เนาะ หลาบเนาะ
ก็ได้กระหอกจะกินบ่
กินคือกัน
<laughs> ยังเราบ่อยากก็บ่อยากสิกินผู้เดียว
กินแล้วก็หอก
เอาเอามาหอดบอลเลยพี่น้องคือเก่าแหละอยู่ดงอยู่ป่าเนี่ย พอแต่ได้กินคือเขา เรื่องไปหาอยู่หากินบ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวอยู่ผู้ก็หลายคน ได้หนูตัวนึงก็ถือว่าบุญหัวแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นกินมาเด้เนาะ ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว บ่เปิดทันบ่เพลงเลย
บ่แล้ว
หืม
บ่
ท่านว่าปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
น้องซีมาขายตัว
อืม ทันอยู่ติ พันเก้าร้อยเก้าสิบสองเกิดเลยแต่ว่า หืม
จะเอาเกิดพันเก้าร้อยเก้าสิบสองว่ะ
บ่เพลงนี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสองเพลง
อืม ได้พังอยู่ได้พังอยู่
น่ะ
ขาดอยู่เนาะ
พูดได้มา
นึกว่าไปได้ดีสุดท้าย
นึกว่าไปได้ดีโอซีดองมาขัดแต่ว่า พ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัว ให้ตัวมัวสายในบ้านมันบอก ขายอยู่ที่แหละครับ
ครับอยู่พอได้เป็นนักห้องนะ
โอ้ ได้เลยซื้อดนตรีเด้อ
ได้เนาะ เพราะข่อยบ่มีความสามารถถ้าข่อย ถ้าก็ตั้งวงได้ข่อยปั้นจะเป็นนักห้องเลย
<laughs>
แล้วก็เป็นเติ้งพาเพลิน
เหมือนคนโกะ
บ่แม่นเติ้งพาเพลิน
คนโกะกับแม่น
พามวล พาเว้าหลาย
น่ามันโบราณ <laughs> มาเด้อบ่ซีเอ้ยจัดหนักว่าเมื่อคืนไปหาผู้สาวสำน้อยโอ้ย
ปะเฮานูวาย
เออเมื่อจะสั่นสุดทดเมื่อ รถล่มเท่านึงมันเด็กก็ลงไปก็ได้
ปะ
เอาเอาใจน้องนุ่งก็ยังดอกเข้าหมักก็คือเข้าหมักกันแหละ
ปะเฮานูวายปะเฮาหอกเลือกกิโลืแท
อ ม้
เห็นบากอะไร
บ่ปืบบ่ปืบธรรมดาบ่ปืบเนาะ
เฮานูวายเนี่ยเขา
เออ
กับกระหอกเนี่ยเขา ยาแล้วเขาอยู่กินก่อนเนี่ยเขาเด้ โอ้โหแล้วบ่เจอกับโตนะ
ไม่เอาแล้ว
สาวหน่อยโทรมาไปไปแล้วหนูวายกับป้าก่อนได้หรอ
เออ อ้าวอยู่ให้กินเลยครับมื้อหน้ามาใหม่อีกได้บ่ได้ก็จะมีปัญหาดอกหาอยู่หากิน
จะไปฟื้นมันเนาะ
อืมอย่าไปถือเมื่อยก็พักผ่อน
ไปเสียหายเขา
ไปบุกมันแนวมัน
บ่ได้ก็ให้ได้เนาะ
บ่ได้ก็ให้ได้
มั่งแล้ว
เนี่ยไปเว้าเพื่อนผู้นั้นเว้าเพื่อนผู้นี้แต่ละคนก็เคยเว้าแล้วแต่ก็เปลี่ยนใหม่มันแต่ว่าไปเว้าเพื่อนผู้นั้นผู้นี้ เอาเพื่อนเว้าผู้นั้นผู้นี้นะ มาย่อเขาย่อให้พ่อแม่กินบ่ดีบ่ทำบุญ โอ้บ่เปิดก็แม่นนี่เนาะ แม่นแล้วก็มันถึกเนาะ
ว่า ม่วนเนาะมันห้องเนาะ
มันห้องอยู่ปากมัน
เฉพาะแล้วคนเวียดจะมักเลี้ยงเนาะ คนเวียดคนเวียดมักได้ลิ้นเด้ ลิ้นแล้วก็เลี้ยงมัน มันห้องม่วนนกอันนี้นะ คือคนเฮานั่นแหละเว้าม่วนไผก็อยากอันนั้นแหล้วเนาะไผก็อยากคบหาเนาะ
อืม
เป็นจังได๋กลาบแซ่บบ่กลาบ
มัฒนา มันก็แซ่บด้วยครับ <laughs> คักไอ้มา อืม อ่าหมายก่อนมาชุบได้
ไม่ก่อนบ่ชุกเนาะ
ปิ้งก็หอกท่าโพนเอาโพนท่า
คักเนาะ
กินกับเขานะ
คันมีมักถั่วตามใส่กินอยู่ป่าแห้งสุดยอดแล้ว
เป็นนาก่อน
ดีแล้วเนาะ
เป็นนาก่อนมีแต่มือเดียวคนเฮา
แบบนี้เลยเนาะ
ถ้าเจ้าบ่ตายก็เจ้าเจ้ายังสิได้มาป่าแบบนี้แหละแต่ละคน
บ่คิดให้จ้อยว่าข้อยสิบ่มาป่า
นั่น มาไปนะอาศัยอยู่
อาศัยแบบนี้แหละเฮาเนาะ
เงินมีความสุขนะครับ มวน อยู่หากินได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่า
จะให้ไปขับรถคือคืออยู่ในเมืองมันบ่มีรถให้ขับ
อืม
ถ้าได้พบน้องวาสนาและโสมยง
เป็นอยู่บ่
เป็นครึ่งหนึ่ง เจ้าและเป็นหมด
วาสนาของพี่ไม่ส่งพี่เองก็คงจะสิ้นหวัง
สินฟังแท้ๆแล้วเนาะ
เออคันวาสนาก็บ่ส่งก็สิ้นหวังหมดแล้ว
ไม่ได้สินตายบัง <laughs> ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
เออ ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่เออ ไอ้หวัง
คักมาซะเนาะเคยสิไป้ปั่นจะเป็นนักห้องซะ
โอ ไปที่เมื่อนี้นี่
เนาะ
เริ่มแล้วมันเข้าป่าสิบ่ได้เลยเลย ไอ้หวังมันสอบขับรถ
เนาะ <laughs>
พักอยู่ พอได้อยู่ดอก
บ่เอาบัวกับเมื่อแล้วเนาะเมื่อเนาะ
เออนี่นำอากาศมันคือยาแล้วแล้ว เราเป็นทอดอายะเราไปจัก
นอนอายะเนาะ
เออ
เพิ่นจะได้เมียสามเลยเพิ่นเนาะ
เออเราเอาดีแล้ว
คันได้ที่นี่คือลาวครึ่งหนึ่งดีกันเลยเนาะ
เอาเนาะยาน
บ่วะ มาอยู่ในเฮานี่บ่เอา
เอาไปนะอยู่ผู้เดียวสบาย
โอ้
เฮาอยู่ผู้เดียวสบายไม่ไผ
บ่แม่นติจะอยู่สองคนติชั่วมื้อนี่นะ
อืมอยู่ผู้เดียวโลดมาอยู่กับไผอยู่ผู้เดียวสบาย
เออ คือรุ่นเดียวบ่ได้อยู่วะ
อยู่ผู้เดียวเฮาเลยสบายไปใส่ก็ไปอยู่คือบ่มีไผนี่อยู่ผู้เดียวสุดท้ายก็บ่มีไอลีนี่
อืม
สุดท้ายก็ตายไอลีนี่บ่มีไผอยู่หลอดดอก เรามั่งบ่เชื่อ เจ้าสิพ่ออยู่ดอก
อันนั้นก็เว้ามีได้
นานเห็นบ่หลายมา
มันเป็นของธรรมชาตินะตอนที่ยังบ่ตายนี่เจ้าก็อยาก
อืม นั่น
มีคนแบบว่า
มาบ่
สาวสำน้อยอ้อๆสาวสำน้อยอ้อๆไอ้เติ้งน้องอยากกินอันนั้นอันนั้น
มีคนรู้ใจ ไม่มีไม่มีตังค์ครับผมไม่มีตังค์ครับ
ไอ้บ้าว
ถ้าคุณถ้าคุณเลือกตังค์ไปห่างๆจากผมนะ ถ้าคุณเลือกตัวผมเลยเชิญมาเลยมาเลยมาหาผมได้
ไอ้บ้าวว่าหนูอยากกินอันนี้อันนี้ไอ้บ้าวเว้ย
<laughs> หนูจะกินอาหารหรูๆ เออไม่ได้
ไม่ก็ว่าแซ่บแล้ว
อยากกินอาหารหรูๆ อยากกินอาหารทะเล มอนยอน มกหวกมาให้
ทะเล
อาหารทะเลเด้บ้านนอกสู่คนสู่บ้านนอก นี่อาหารทะเล
ยังน่ะ
อาหารทะเลก็เป็นปลาหมึกว่าจังน่ะมันผัดยอดน้องงัวมา มอนว่าบ่แม่นน้องงัวอาหารทะเลมันยังชามึงอะมกหวกมอนว่า มกหวกก็บ่แม่นมอนว่ามันยังชามึงมาอาหารทะเล กัวจุจี อาหารทะเล สู่คนสู่บ่ฮู้ตายแล้ว พูดพี่น้องเอ้ยป้าตัว ปีกหนูปีกกระหอกทาบีและทาโพนทำไมชมบ่เปิบบ้านเนี่ย โอ้อาหารหลักๆพี่น้องเอ้ยสุดยอดอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา ตีเดียวตีเขาเย็นเขาแต่เมื่อวาน อืม อืม
ไอ้ยาแซ่บอีหลี
อืม อืมเรื่องเขา อืม มันจะเอาน้ำมันท่าแบบ
หืม
น้ำมันนูเนี่ยครับ
เอาบ่วงทาครับเนาะ
มันพี่น้องนูยำนะ อืม อืม อืม
แซ่บคือเก่า
เบิ่งเลย เขาเจ้าก็ไม่เขาอยู่บนไม่หนามเด้
อืม <laughs>
น้ำมันจะกิน
ตัวแรกขาขาหนูตัวแรกขากระแตบ่
มันยัง กันมัน
ขาหอก
ไปมา
จักในพันสีบ่
เออทันทีอ่ะ
จะเจอบ่เมื่อเช้านี่บ่
อืม
คือแม่ในพันสี พ่อมากินข้าวน้ำเนาะ
ทันทีอ่ะ อืม กินข้าวก่อนข้าวก่อน
กินข้าวกันกินข้าวกัน
ข้าวก่อนมานบ่
มามามา
กำลังกินข้าวพี่น้องพอดีเจอในพานชีเป็นพยายามกลับเป็นกระมานนี่เลยป้าตัว โอ้มานนี่เจ้าเนาะ โอ้ชุดยอดได้คนเดียวกันเลย พอได้ลาบยอดเนี่ยฮะแม่นบ่เลย
สุดยอดเลย
เออมากินข้าวน้ำกันมาเลย
เอา
กินเองนะ อืมมันนะมันจะเบียดเนาะ
เขามาทักตัวเนาะ
หมดเลยเลยครับตัว
เนี่ยเลย
ได้ของกินเมื่อนี่ก็ย่องโอ้ไปได้สินะ
บาบือเอ้ย
ไปจะได้บ่ได้จะพ่อแล้วจะไปให้ยังบอกพ่อ
ไปเมื่อใดมีหนูกลับมาเฮือนมือละสองสามโตเมียบอกแล้วไปเด้อชนะบาปือเอ้ย
อืม
ปสองมือไปได้ยังจะไปตลอดเลยว่าแล้วนะ
เออจะพ่อแล้ว มันคือแค่กล้วย
มาแค่กลัวนะ
ก็ผ่านสิเมื่อป่าอีกเนาะ
บอสบอกครับ
อ๋อสนใจ หรือว่า
หาเรื่องมา
อืม
บ่เบีย
อันนี้ก็อย่าพาไปไหนเลือกเราเนี่ยเราไปได้สักคู่
อ้าวลุยลุย วู้
เยอะจะเราเยอะ
จะได้เยอะ
อันเกิมอันเกิม
กินข้าวกินข้าว
มามามาเกิม
เราจะได้
โอ้จบ เก่งนี่เนาะ
เก่งเนาะ
นี่ไงจะกอบไหนฮะ
อ่ะ
ติจะบนเมียไหนเนี่ย
ฝนตก
เนี่ยมีอะไรเราเนี่ย
เนี่ยไปทางไหนจะได้
เป็นไง เยอะจะเราเยอะ
เยอะจะได้
จ้าจ้า
มันไม่เรียกจะโดนไปทีแล้ว
หัวเออโชว์เนี่ย
โดเบียนหน้าปืนแก
เด็ดเล็กเล็กรมานก็เออ
เนี่ยเลยจะมีตา
อืมเลี้ยงไรเนาะ
เฮอากาศมาเลย
อันแดกเด็กก็ทางจ่าฮะ
เฮกากาบชื่อมาเลย
เนี่ยครับช่วยมันนึกเรื่องฮะ
เออ
มันง่าย
ครับล้อลึก
จะไปเรียนที่ไหน
ตั้งยากเยอะตั้งยากไปเยอะก็ไปเก่งกว่าครับเนาะ
เฮ้ย เอา เอายอมเด้อ โอ้โห
งานแค่ผู้ไว้แล้ว
อะไร
ทางเขาไปอยู่นะเห็นป่ะดูนางมาเห็นป่ะ
ที่เบาเนี่ยนี่ อืม น้ำมาเปิดเอ้ยยังอีกบ่
นั่งกูได้
ฮะ
ได้ตักหลายสามสี่ตุก
เฮ้ยบ่เปิบกระป้าบ่เปิบนี่ก็ได้
น้อยเฮาสิจูด
ว่า ฮะ นี่
แน่เฮาก็จูดคือกันเด้อจะได้ว่าว่าเฮาบ่บ่จูด
ใช่ ย่านวะ
หนึ่งสี่ตัวเนาะ
อืม ธรรมดา เมิดอยู่ป่าเนี่ยเป็นพิษได้เนี่ยผมบจูดนะอันตรายนะ
เป็นพิษบ่
อืม พิษเป็นไข้
นายพันพุยว่าสิมากินข้าวนำคือว่าหมดแล้วเขา
ไม่ได้หงเลย
ตอนเขาโทรมาบ่ได้มา
อืม
มาเด้อกำลังกินข้าว
เมื่อแล้วเว้ยบัดฝนตกเดี๋ยวนี้ มาเปิดบ้านป่านาเต็นบ้า
หนุ่มนาตีนบ้าน
อ้าว โอนนภันซีกับตอมากระบอกปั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 กใส่กับเอาใช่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  ได้นกไอ้หนูมาตอนลูกตอนเมีย มาเปิดตอนผู้สาวน้อย มาเปิดบ้านป่า อืม อยู่เด้อเจ้าชื่ออูดูเด้อมาเปิดเด้อ ยุ่งอันตรายได้ยุ่งนะ
อูตัวใดอีก
ยุ่งหลายได้ที่นั่นนี่
ชื่ออูตัวใดล่ะ
ฮะ
จับเจ้านะบ่
รักเลย
บ่มีเงินบ่มีเงินซื้อดอกไอ้เอ้ย พยานให้เจ้าเมื่อนะ
เอาพี่น้องเขาสิกลับให้บ่เปิด ให้บ่เปิดหรือว่าบ่ปืบ เพิ่นปั้นหนูก่อนได้อยู่ประมาณหนึ่งสองตัวแล้วพอได้กิน ออกมา เออ
ปั่นกันเด้อ นี่หนูวายตัวหนึ่ง นี่หนูวายตัวหนึ่ง
เออปั้นแล้วแล้วเขาสิเบิ่ง
แล้วก็นี่หนูวายตัวหนึ่งนี่หนูวายตัวหนึ่ง แล้วก็นี่หนูวายตัวหนึ่ง
เออสิเบิ่ง เขาสิเบิ่ง
เนี่ย
แล้วแต่เขาสิเบิ่ง
นี่ ก็นี่แบบนี้เลย
ผมเด้อเขาสิเบิ่งก่อน
อ่ะนี่ปบกันนะ
เพราะเขาเลือกก่อนได้เลย
ปบกันนะ
เลือกก่อนผู้สิเอาเด้
อ่ะ ปบก่อน
เอาตัวใดเด้เนาะเอ๊ะตัวนี้แหละเอา
<laughs> ตัวใดก็คือกันเบิด
ห่วยผู้ปั่น
ฮะเอาตัวนี้ฮะ มันคือกระยานะจะเอาตัวนี้แหละฮะนี่ ตัวใดก็นูวายหมด พอเดี๋ยวเมื่อปิ้ง
ชุดแต่ผู้ปั่นเด้อ
<laughs>
ธรรมดาปั่นละอย่างนี้เด้
เออเนาะ
ได้ประมาณห้าสิบเมตรอย่างลงมา
พอเนาะเมื่อปีนเนาะ
เออพ่อ โอ้ยอนามัยมันก่อนพี่น้องเอ้ยคันบ่มีอันเพิ่นเว้าว่า จนใบใหม่ตายเพิ่นได้จังจังโชคมานอีกได้ <laughs> ต้องเมียนก่อน เอาพี่น้องเฮาปั้นหนูได้ผู้หนึงสามที่โตพอได้กินแรง มาหาอยู่หากินแบบนี้พี่น้องพอแต่ได้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อถ้าว่าพ้นบ่ตกหรือว่าบ่ล่มก็สิมาใหม่ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อที่เข้ามาก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง ลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีคือเก่า กลับก่อน